สวัสดีครับ วันนี้ก็ เรามาดูกันนะครับ เพราะว่าปล่อยไว้นานแล้วหอยเนี่ย ก็ดูฮะอยู่กันปกติดีนะครับ นี่ ออกมา
ก็อย่าถือได้ปะ
นี่นะครับ ทำไมต้องปิดไว้นะกันนกครับพอดีมันมีนกกระปูดโอ้โหมา จิกเอาหอยผมเนี่ย หายไปเยอะเหมือนกันครับนี่ครับออกลูก เห็นไหมครับ นี่ลูกก็เริ่มตัวโตแล้ว เต็มไปหมดแล้วฮะลูกมัน ป้องกันนกนะฮะ นกมันมาจิก กินหอยผมทีนี่หายไปเยอะเลยครับ นี่ อันนู้นก็ปล่อยไว้เป็นธรรมชาติไป นะครับ นี่ก็เพิ่มเข้ามาแล้วในโอ่งไว้นี่ เห็นไหมฮะจับอยู่ เพียบเหมือนกันนะครับ เริ่มเยอะละไม่มีตายแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าทำเป็นน้ำธรรมชาติเต็มที่นะฮะ คือไม่ต้องเก็บอะไรออกทั้งนั้นนะครับเติมน้ำอย่างเดียวครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เติมน้ำอย่างเดียว น้ำมันก็เริ่มแห้งๆก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ อยู่กันเพียบเลยฮะอยู่กันเต็มเลยออกลูกออกหลานกัน นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับลูก เต็มเลยครับ
โอ้ตันไกลตรงนี้ก็มี
ในนี้ก็มีครับปล่อยไว้ นี่ฮะ ตัวเบลอออกลูกหลานกันเพียบเหมือนกัน ในนี้ก็มีครับ โอ้ยเยอะเหมือนกัน นี่ลูก โอเคครับก็ทิ้งปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะฮะ ไม่ต้องให้อาหารมันหรอก เพราะว่ามันเริ่มมีตะไคร้
มันจะหากินเองใช่ไหม
ตะไคร่น้ำครับ เริ่มอยู่ตัวแล้วฮะไม่ตายแล้วครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ